ค่ะ คือ มาแล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าอีกห้องหนึ่งค่ะ ค่ะ พอเข้าประตูมาก็ อันนี้คือเป็นทางเดิน ทางเดินเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็คือเข้าไปทางครัวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็ ก็คือเข้ามาก็จะเป็นทางเดินเข้าไปห้องนอนค่ะ ตรงไปตรงนั้นนะ ห้องนอน ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ก็ห้องนอนสแปร์อีกห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งนี่ค่ะ ก็จะมาเชื่อมต่ออีกห้องเล็กๆ ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องคอนทูอะไรแบบห้องคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่ไม่สามารถทำเป็นห้องนอนได้เพราะว่าไม่มีหน้าต่างค่ะ แล้วก็เชื่อมมาแล้วก็จะมาต่อที่ นี่จ้ะ พาไปดูห้องนอนก่อนแล้วกันเนาะ คืออยากจะให้ดูว่าเราซื้อบ้านเนี่ย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเตียงนอนก็จะตั้งตรงนี้แต่เรายังไม่ได้ย้ายมาค่ะ ก็เลยมาถ่ายตอนที่เรามารับกุญแจจากเจ้าของเดิมก่อน ซึ่งก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ เก็บเสื้อผ้าหนูเปิดไฟตรงไหนสร้าง อันนี้ก็คือห้องแต่งตัวค่ะ พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ห้องแต่งตัว ซึ่ง ซึ่งห้องแต่งตัวเนี่ย มันก็จะมีประตู อันนี้ก็ตู้ใส่เสื้อผ้าค่ะ มีประตูออกไประเบียงด้านนอกค่ะ ซึ่งเราต้องไขกุญแจ ระเบียงด้านนอกเนี่ยค่ะ ระเบียงด้านหลัง ด้านหลังของบ้านค่ะ ก็จะมีแบบไว้ตากผ้ายามหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งระเบียงเนี่ยอยู่ด้านหลังของบ้านค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาดูรอบนอกอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในก่อน ซึ่งเจ้าของเก่าเขาดูแลทำบ้านได้แบบดีมาก ซึ่งห้องนอนเนี่ยนี่คือ master ห้องนอนนะคะ master room คือมันก็จะมีมองไปเป็นระเบียงทางอีกด้านหนึ่งของบ้านค่ะ เห็นไหมคะ ประตูมีหน้าต่าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบตู้เก็บของแบบใช้ต่างๆ ไม่ว่าผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีชั้นให้ แล้วก็ส่วนอีกด้านนึง ซึ่งมันก็มีประตูปิดได้ สไลด์เลื่อนได้ สไลด์เลื่อนได้นะคะ ประตูปิด คือตรงนี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมแบบแผงไฟระบบไฟต่างๆค่ะ ซึ่ง เขาก็มาแนะนำให้ ซึ่ง นี่ค่ะ ว่าตรงไหนไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้ย้ายมา ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้ามาก็คือ ทางซ้ายมือก็จะเป็น อ่างอาบน้ำแบบ เหมือนกับนวดอะ มัสซาจหรือเปล่าก็เรียกมันอะไรไม่ถูกอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็จะมีตู้อาบน้ำค่ะ เนี่ย สครับให้มี นี่ อะไรที่ใส่ของต่างๆค่ะ สครับต่างๆ ซึ่งเขาทำไว้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่ห้องซักล้าง คือเราจะตั้งไอ้ ตู้ซักผ้า ตู้อบผ้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเวลาเราพับผ้าเราก็จะพับตรงนี้ แล้วก็เขามีทำให้นี่ให้ด้วยค่ะ ราวตากผ้า ค่ะ ห้องน้ำเสร็จแล้วเนาะ เราจะมีอีกห้องนึง นั่นก็คือห้องน้ำรับแขก คือไม่มีอ่างอาบน้ำเป็นแค่ห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับ คนมาเยี่ยมมาเยียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ไฟอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ ยังหาไฟไม่เจอเลยค่ะ มืดหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ ก็จะเป็นแค่ ชักโครกกับอ่างล้างมือค่ะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ เป็นสำหรับแขกที่มาเยี่ยม ค่ะ ทางเดินเนี่ย นี่ก็คือที่ดูตรงห้องนอนระเบียงตรงข้าง คือมันประตูตรงนี้ก็ออก ตรงระเบียงหลัง ได้เหมือนกัน นี่คือระเบียงหลังค่ะ ที่ให้ดูตอนจาก มุมห้องนอนใหญ่ แล้วทีนี้อันนี้ก็ตู้ตู้ใส่ ใส่ เสื้อพวกเสื้อผ้าที่ใส่ข้างนอกแบบอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น มีราวให้แขวน ข้างล่างก็จะใส่รองเท้าวางได้ค่ะ แต่ว่าเรามีชั้นวางรองเท้าต่างหาก อ่า ทีนี้เรามาห้องนี้ค่ะ เป็นห้องของ คือสำหรับจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ เพราะว่ามัน มัน มันมีชั้น บน ขึ้นไปนอนได้เนาะนี่ค่ะ เตียงนอนข้างล่างแล้วก็ จะเอาโต๊ะมาตั้งหรือเป็นห้องออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องทำความร้อน แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดคืนเย็นมากค่ะ แล้วเพราะว่าเห็นไหมคะ ประตูด้านนั้นที่มันออกไปข้างนอกที่ให้ดูตอนแรกอะค่ะ คือสามารถเป็นทำเป็นห้องนอนได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ากูเชียนไหมนะคะ หมายถึงว่า จะยังไงนะคะ แต่ว่าเห็นสามีบอกว่า จะทำเป็นห้องออกกำลังกายค่ะ ก็รอดูค่ะ ถ้าเราย้ายเข้ามาเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะทีนี้เราจะไปดู ที่เราเข้ามาตรงประตูเนาะทางนี้เป็นห้องครัวใช่ไหม นี่ค่ะเข้ามาก็จะมีที่ให้นั่งแบบ คือชอบบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งคือมันมีที่เก็บของเยอะมากค่ะใช่ เป็นชั้นลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยคือดีมาก นี่ค่ะกุญแจคือเจ้าของบ้านเขาเอามาวางให้มอบให้เรา อันนี้ก็เป็นพวก ชั้นว่าตู้ใส่ของอะไรเงี้ยคือ ดีสุดๆค่ะ ภาพอาจสั่นหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยจ้านะ คือดีมากส่วนอันนี้ อันนี้คือ ตู้ ช่องฟิตค่ะ ถ้ามองถ้าเราไม่เปิดเราจะไม่รู้เลยเราคิดว่าเป็นตู้แบบเก็บของธรรมดาแต่เป็นช่องฟิตค่ะ นี่คือครัวเข้ามาคือเป็นครัวเลยค่ะ ครัวเขาก็ทำดีมาก อันนี้ก็เป็นแบบ เหมือนกับ แบงค์เขาเรียกอะไรนะภาษาเนาะแบงค์นั่นแหละ คือเราส่วนนี้ก็เป็นตู้ใส่แก้วที่เขา ไม่ได้เอาไป ก็ ไว้ให้เรา เนี่ยค่ะโดยรวมครัว แล้วก็ คือคือครัวกับ ห้องรับแขกอ่ะคือจะอยู่ในโซนเดียวกันค่ะเราก็จะตั้งโซฟาตรงนั้นค่ะ นี่คือเตาผิงเขามีเตาผิงด้วย แล้วก็นี่คือ ที่วางทีวีไว้เพราะว่าโซฟาเราจะตั้งตรงนี้ใช่ไหมทีวีเราก็จะตั้งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบนอกนะคะ นี่ก็คือประตูออกไป ออกไปเป็น เป็นตู้กระจกข้างนอกไว้นั่งตอน ซัมเมอร์หน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสังสรรค์ปาร์ตี้ อะไรกับเพื่อนๆได้ค่ะแต่นี้คือไม่ได้ซื้อโต๊ะมาวาง ก็เลยยังไม่ไม่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวไงก็ไปดู เอาคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูรอบนอก บ้านกันค่ะ นี่คือด้านนอกนะคะก็คือจะเป็น อันนี้คือการาแชก็คือลานที่จอดรถข้างในค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นที่สแปร์ตอนแรกเขากำลังเสิร์ฟที่จะเป็นทำเป็นที่จอดรถอีกแต่ยังไม่กู้เชียนค่ะ ก็เลย มีที่จอดรถอยู่นี่คือปิดประตูลงมา ค่ะเราเดินเข้ามาด้านหลังของตัวบ้านเนาะค่ะ จากด้านหน้ามาผ่านไอ้ที่จอดรถมา คือก็ นี่ค่ะ เจ้าของเก่าก็ปลูกสตรอเบอรี่ เขาไม่เอาไปเขาทิ้งไว้ให้ เจี๊ยบค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันตามคลิปดูว่าเวลามันหน้าร้อนมาแล้วมันงอกขึ้นมามันจะอร่อยไหมเป็นพันธุ์อะไรนี้ไม่รู้นะคะ อันเนี้ยที่เรามองจากนอกบ้านก็จะเป็นราวตากผ้า นี่ค่ะมันจะเป็นมีที่เก็บของให้เราตรงนี้ นี่ค่ะจะให้ดู ครึ่ง นี่ค่ะ ห้องเป็นเป็นเป็นที่เก็บของ นี่ค่ะ คือ เก็บของพวกอ่า อย่างเช่นพวกที่ไอ้นี่หิมะเกล็ดหิมะหรืออะไรเกี่ยวกับสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็มีชั้นให้วางแบบดีมากดีมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ ปิดไฟก่อน ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะรกไง โอ้ย นี่คือระเบียงที่ว่าให้ดูจากตัวห้องนอนนี่คือประตูที่ออกมาเชื่อมต่อระเบียงข้างนอกกับห้องนอนห้องแต่งตัวนะคะ ตรงนั้นคือประตูเชื่อมต่อทางเดิน เข้ามานะคะนี่คือ คือระเบียงด้านหลังของบ้านค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นที่เก็บฟืนค่ะ ที่เก็บฟืน เป็นของเก็บใช้เวลาหน้าหนาวต้นกุหลาบเขาทิ้งไว้ให้ต้นไม้นี่ก็กำลังงอกเขาก็ทิ้งมาจริงๆเราเจ็บแพ้แพ้อ n นจีตัวนี้แต่ว่าลองดูเพราะมาใหม่ๆคิดว่าตัวเองแพ้นี้อันนี้ก็คือทางเดินเชื่อมต่อไปทางด้าน ด้านระเบียงอีกด้านหนึ่งของข้างๆบ้านได้ค่ะเดี๋ยวเราพาอ้อมไปดูนะคะ นี่คือถังขยะค่ะคือเราก็จะแยกประเภทแต่ละอย่างเนาะกระดาษ เม็ดเท้าอาหารเศษอาหารแล้วก็ขยะทั่วไปค่ะ ตรงนี้เจ้าของเก่าเขามีรถบ้านรถบ้านจอด เขาทำเป็นที่จอดรถบ้านรถที่แบบ ขับไปเที่ยวแล้วนอนบนรถได้นะคะ นี่ก็คือทางขึ้น ค่ะ อันนี้คือทางขึ้นไปตู้กระจกที่เราบอกว่า ไว้นั่งตอนหน้าร้อนนะคะเห็นไหมคะ คือ ได้ นี่ค่ะ ปิดแป๊บนึง นี่ค่ะ ก็ อันนี้ก็คือฟืนไว้ ไว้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 ไอ้นี่ข้างในอะค่ะ ไว้ใช้ข้างใน คือเวลาฝนตกอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่เปียก ไม่เปียกหิมะ ค่ะ นี่คือ แล้วนี่คือประตูที่ออกมาจากครัวแล้วก็ห้องรับแขกคือเราออกจากตรงนี้ค่ะ ออกได้เลยตรงนี้ แต่เขาล็อกอยู่ นี่คือพาดูด้านนอก นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นระเบียง ตัวข้างบ้าน นี่ค่ะ ก็จะมีเตาผิงให้ เตาผิงข้างนอกค่ะ คือเขาก็จะเขาทิ้งต้นไม้ให้เยอะมากค่ะ อันนี้ก็อีกเป็นระเบียงอีก ส่วนหนึ่ง ซึ่งบ้านเนี่ยเขาทำได้ดีตรงที่ว่าเนี่ยเขามี ถ้าเราอยาก อยากคือไม่มีให้คนที่เดินรอบนอกเห็นเรา เราก็ปิด เนี่ยค่ะ เขาทำตัวนี้ปิด ดึงปิด ดึงปิดจนไปถึงตรงนั้น แล้วก็ตรงโน้น ดึงมัดชนกันค่ะ คือดี ดีมาก นี่เขาก็ปลูก กุหลาบ เขาก็บอกว่ามีกุหลาบเยอะเลย เดี๋ยวรอมันงอกขึ้นมาหน้าร้อน มันก็จะสูงงามเขาว่าอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่คือระเบียงที่จะมองจากด้านห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ master room ออกมา ตรง สนามหญ้าได้ นี่ก็เป็นดอกไม้ มีให้เราแบบ สังสรรค์ปาร์ตี้ ปิ้งย่างกันได้ช่วงหน้าร้อนค่ะ คือดีมากๆ ค่ะ แล้วก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ ไงก็ เดี๋ยว ขอไปเตรียมตัวย้ายของแป๊บหนึ่งนะคะ พบกันใหม่ค่ะ